กราบสบายดี สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปเที่ยวห้างเปิดใหม่เนาะ แถวสีลมเนาะ เนี่ย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสถานีศาลาแดงแล้วนะ ศาลาแดง ศาลาแดง เนี่ย คือเฮาสิไปเที่ยวห้างเปิดใหม่เนาะมื้อนี้ จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่ากันอีกที ฮอดห้างพุ้นเด้อ โอเค
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ข้อยก็มาฮอดสวนแล้วเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ออนซอนเด้ ออนซอนเด้ บ้านเมืองเพิ่นเนาะ พุ้น โอ้โห ไทยเนาะ คนไทยนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดถึง เฮ็ดจริง ทำจริง อลังการงานสร้าง เบิ่งแหน่พุ้น สวนอยู่เทิงตึก โอ้ย สวนลอยฟ้าพี่น้องเอ้ย สะออนอีหลี วิวหลักล้านนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง อันนี้เป็นห้างเนาะ ห้างเปิดใหม่ ห้างอิหยังล่ะ ห้างเซ็นทรัลพาร์ค เซ็นทรัลดุสิตเนาะ แถวๆ ถนนพระราม 4 นี่ล่ะ นี่เบิ่งแหน่ ผู้คนก็หลาย โอ้ย โคตรสะออน พุ้น มีน้ำพุอีก เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย สะออน สะออน งามแฮง อลังการงานสร้างอีหลีนี่ โอ้ย ถือว่าได้มาครั้งนี้บ่ผิดพลาด บ่ผิดหวังเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตามข้อยมาเด้อนี่ ห้างเปิดใหม่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ติ บรรยากาศวิวนี่ โคตรงามเลย เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เบิ่งแหน่นี่ โอ้ย สะออน ถ่ายไปถ่ายมา พ้อบ่าวพลเจริญชัยเนาะ บ่าวพลเจริญชัยถามหยังน้อนี่
ฮะ
เจ้าเห็นหมากหว้าบ่
ในไส
เจ้าขึ้นมาแต่เหิง เจ้าเห็นหยังอยู่เจ้าสังเกตหยังอยู่
บ่ บ่ ไส โอ้
หมากหว้าได้นี่
หว้าบ่
หมากหว้า โอ้ย พระอาทิตย์
<laughs> บ่าวพลเจริญชัยถามว่าเห็นบักหว่าบ่ว่าซั่น
ไปสิยัง
<laughs> มันแม่นอยู่บ่พี่น้องบักหว่าอยู่บ่นะ
เลาะลงไป
กับ เบิ่งค่อยเบิ่งก็คือว่าแม่นเด้ล่ะ ก็น่าสิเป็นไปได้เนาะน่าสิแม่นแล้วล่ะ <laughs> ไปเบิ่งแหน่ ชมต่อพ่อแม่พี่น้องโอ้ บรรยากาศเบิ่งติเป็นห้างหรือว่าเป็นสวนเปิดใหม่เนาะโอ้สิแบบว่า เฮ็ดถึงนะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ ข้อยรถสะออนเนาะโอ้ย คนก็เดินหลายเด้นี่ โอ้ยเห็นในกล้องยังส่ำนี้เนาะตัวจริงนี่ปาด งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่พุ่นมื้อนี้ก็มากัน3คนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากับ บ่าวเจมส์คือเก่าบ่าวเจมส์เสื้อแดงนั่นน่ะคู่ขา <laughs> ไปไสไปกันผู้นี้ แล้วก็บ่าวพลเจริญชัยเนาะ นักฮ้องล้านวิวเฮานี่เอง เบิ่งแหน่อยู่ข้างบนก็มีบ่อนนั่งชิวๆ บ่อนถ่ายรูปอันนี้ก็ได้นี่ โอ้ย สะออนสะออนอลังการมาก โอ้ไอ้ข้างล่างก็ไอ้ สิเป็นสวนเนาะ สวนลุมเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนั้นก็ได้ เนี่ย สวนอันนี้มันสิอยู่ ตรงข้ามของสวนลุมพินีเนาะ แต่ว่าสวนนี้มันสิ อลังการกว่าตัวนั้น มันสิว้าวกว่าเพราะว่ามันอยู่ข้างบนมันอยู่เทิงห้างเนาะ เนี่ย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะนี่ เนี่ยถ่ายสามารถทำมานั่งถ่ายรูปมานั่งชิลๆกินลมชมวิวเนาะเบิ่งบรรยากาศนี่โอ้ย ข้อยอยากสิบอกว่าอลังการสุดยอด เนี่ยเบิ่งในที่ความสูงเด้อ พี่น้อง จากพื้นดินมาหา สวนนี่โอ้ยพุ่นมีอยู่20-30 เมตรเนาะ สุดยอด ไทยเนี่ยเขา เฮ็ดหยังเฮ็ดถึงเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องอลังการ โอ้โหเบิ่งเด้อพุ่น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 
หลังจากหาเรามาพอคนดังแล้วเนี่ย
สมนา
<laughs> นักห้องล้านวิว นักร้องล้านวิว
ตาแง่
คลิปนี้ก็สิจบแต่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามหน่อยเด้อฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ